ไอ้เฉยๆจะได้ใส่ ทำไม
มาสู้มาสู้ ไปเล่นน้ำ บ้านบ้านกูบ้านกูท่วมมาเร็ว มามาขึ้นมาบ้านกูก่อนมาเร็ว
เคเคเค
นี่นี่ทางนี้ ไม่ได้กวาดที่นะแต่ว่า อันล้อมอยู่บ้านกูบ้านไม่กวาดมั่ง บ้านกูน้ำท่วมกูต้องขนของเลย จานเลยลกมึงล่างไหม ไปไปกูพาไปเล่นน้ำตามกูมาไป
มึงอย่าไปตามมึงเล่มันตายน้ำดำกูมีซักบอกก็ซักบอกถึงก็เดียวเป็นอะไรขึ้นมาทำพี่เป็นโรชี่นู้น่านู้พอน้อยลงไปแล้ว เดี๋ยวเล่นไม่ฟังใครไปก็ไปแต่กูไม่ไปไอ้ยังไปกูกูไม่ไปหรอก แล้วนะไปกันเดี๋ยวไปข้ามโรงพยาบาลกันหมดเลย
กูประทับใจมาก
อุ้ยกูเข้ามาเลยพวกเนี่ยกูพา
One week later.
หลังจากนั้นสองได้เข้าโรงพยาบาลด้วยโรคฉี่หนู เพราะฉี่หนูเป็นภัยจากน้ำท่วมที่เกิดจากน้ำเสียสกปรก
เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สองสาม